สวัสดีครับผมบอย Born to Beer นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ mead หรือไวน์น้ำผึ้งให้เพื่อนๆดูนะครับแล้ววันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับนั่นก็คือ
สวัสดีคร
พี่แบงค์ฮารุกินั่นเองนะครับผมอ้ยากให้แบงค์ช่วยอธิบายนิดนึงว่า
ับ เย
mead คืออะไร
ก็ mead นะครับเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งที่เป็นชนิดที่ค่อนข้างเก่าแก่ในโลกเลยเนาะมีมาเป็นหลักพันปีเหมือนกันเป็นเครื่องดื่มที่ทำได้ง่ายมากๆนะครับเป็นการหมักจากน้ำผึ้งเป็นหลักอ่าใช้น้ำผึ้งแล้วก็ใช้น้ำสะอาดประมาณนี้เลยแค่นี้เลย
อืม แล้วก็หมักใส่ Yeast เป็น mead เลยในตลาดบ้านเราก็มีหลายแบบเลยนะ
ก็จะมี mead แบบดั้งเดิมแล้วก็มีแบบผลไม้ก็คือพอหมักเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาผลไม้มา
อ่า
blend
แล้วก็หมดยังมี
มีมีอีกสไตล์หนึ่งก็คือเป็น mead แบบ spice เครื่องเทศ
อ๋อใส่เครื่องเทศ
เม็ดผักชีแบบส้มอะไรเงี้ย <laughs> เออใส่ขิงก็ได้
อ่าใส่ขิงใส่ อบเชยใส่กานพลูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะใช่ไหม
ใช่เหมือนทำอาหารเลยแล้วก็อีกสไตล์หนึ่งก็ล่าสุดน่าจะเพิ่งเกิดมาไม่นานก็เป็น mead ที่ใส่ hop
อาจจะเพิ่มความขมนิดนึงหรือว่า dry hop ให้มันมีกลิ่นของ hop อะไรอย่างนี้นะ
ใช่แต่สำหรับวันนี้เราก็ทำเป็นเครื่องดื่ม mead แบบดั้งเดิมก่อนครับ
ก็เป็นดั้งเดิมให้ได้พื้นฐานกันแน่นๆก่อนส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากจะไปต่อยอด
อ่า
ก็เดี๋ยวว่ากัน
ใช่แต่ว่ากัน
เริ่มกันเลยไหม
โอเคเริ่มกันได้เลยพี่
ไป
โอเคครับสำหรับวัตถุดิบในวันนี้นะครับเริ่มจากวัตถุดิบตัวหลักของเราก็คือน้ำผึ้งอาหาร Yeast Yeast แมงกบแจ็ค เอ็ม ศูนย์ ห้า นะครับน้ำสะอาดนะครับ
อันดับแรกอะไรครับแบงค์
อันดับแรกนะครับเราต้องฆ่าเชื้ออุปกรณ์ทั้งหมดให้เรียบร้อยด้วยน้ำยา Starsan ก่อนนะครับ
โอเคครับ
อ่าเทไปก่อนเลย
เรื่องความสะอาดสำคัญมากๆนี่เป็นตัวกรองลูกลอยนะครับอันนี้ก็เป็นสายยาง
ใช่แล้ว ถังหมักใช้นิดหน่อยนะครับใช้นิดหน่อย
อ่า วันนี้ผมจะนั่งดูอย่างเดียวนะ
<laughs> จากนั้นครับแล้วก็เขย่าเลยนี่
ทำการเขย่า อืม
น่าจะต้องใช้น้ำเยอะกว่านี้หน่อย
ให้เทเพิ่มก็ได้นะ
มันมันเปิดยากไหมพี่เปิดไงอ่ะเปิดไงอ่ะ
ไม่ยากไม่ยาก นี่
พี่งัดเร็ว
นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าอันนี้ต้องบอกว่าบางบางถังก็เปิดง่ายบางถังก็เปิดยากนะแต่ถังเนี้ยก็แค่แค่นั้น
เฮ้ย
แค่นี้จริงๆ
นี่มันมายากลชัดๆได้ครับ
ทำต่อทำต่อ
<laughs> อุตส่าห์เนียน โอเคครับตอนนี้เราฆ่าเชื้อถังหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามีโฟมอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับผู้ผลิตน้ำยา
อ่ะต่อไป
Starsan ก็บอกว่า don't fear foam มันคือของดีฆ่าเชื้อได้เรามาเริ่มจากการที่เราใส่น้ำเปล่าไปก่อนนะครับแกลลอนหนึ่งเทไปเลยนะครับ อ่าทีนี้เราก็ใช้น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งทั้งหมดสามกิโลนะครับ อ่า ต่อไปเราจะใส่เป็นอาหาร Yeast นะครับวันนี้เราจะใส่ประมาณสักยี่สิบกรัมนะครับ
แปดสิบเก้า โอ้โหเป๊ะ
โอ้
โอ้โหยี่สิบเป๊ะ
บังเอิญสุดๆ
ใส่ต้องเอาเครื่องดื่มมาให้แล้วมือสั่นๆแล้วแหละ
วันนี้ยังไม่ได้เติมของครับ <laughs> อันนี้คือน้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำร้อนในการช่วยละลายนะครับ แล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคที่อาจจะอยู่อยู่ในอาหาร
อ่า
Yeast ด้วย
อืมก็คือน้ำที่ต้มเดือดมาแล้ว
ใช่แล้ว
ก็ยังเดือดๆอยู่เลยนะ
อ่านี่นะครับ พอเราผสมจนอาหาร Yeast ละลายหมดแล้วนะ เราก็เทลงไปในถังหมักได้เลยนะครับ Yeast มีสารอาหารเพียงพอแน่นอน จากนั้นแล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะครับ
ต้องล็อกฝาก่อนไหม
ผมขอล็อกฝาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้กิน <laughs> ล็อกฝาให้เรียบร้อยนะครับ
เขย่า
อย่าลืมล็อกนะครับ
เขย่า เฮ้ย
เขย่าให้น้ำผึ้งกับน้ำละลายนะครับ เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เป็นการเพิ่มออกซิเจนด้วยนะครับ
ออกซิเจน Yeast ก็เอาไปใช้ด้วย
ไหลอ่ะ <laughs> ฮะยังไงนะ
อ่ะปล่อยเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวแขกรับเชิญจะเป็นลม <laughs> ช่วยเขย่าหน่อย
<laughs>
เนี่ย
เออ
จริงๆได้แล้วเนี่ยพี่ว่านะ
ได้แล้วใช่ไหม
เออแล้วก็เทน้ำไปเลย เทน้ำแล้วก็เขย่าอีกสักรอบหนึ่งอ่ะ
อ่าเรียบร้อย
เดี๋ยวจะหาว่าเจ้าบ้านเอาเปรียบ แขกรับเชิญ
<laughs> ความสามารถเฉพาะตัวพี่บอยแล้วล่ะอันนี้ <laughs> อ่าเท
นี่ใส่นิดหน่อย น้ำผึ้งสามกิโลก็ประมาณสองเกือบสามลิตรเนาะ
ใช่ครับประมาณสอง
อ่าแล้วก็น้ำอีกสิบแปดลิตรรวมกันแล้วก็น่าจะได้
แถวแถว
น้ำก่อนหมักอยู่ที่ราวๆยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดลิตรพอดีนะ
ใช่
อ่ะแบงค์มาใส่ลูกลอยแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนะอ่า
<laughs> ปกติแบงค์ชอบสีอะไรเวลาติดสายยาง
ปกติชอบติดสีเหลืองไหม
โอเคแสดงว่าพี่ชอบติดสีแดงได้หมดได้หมดได้หมด
ใช่ งั้นไว้ขอติดสีเหลืองแล้วกัน <laughs> เพื่อความถนัด
โอเคโอเคจริงๆโครงสร้างมันเหมือนกันนะครับสีเหลืองกับสีแดงแต่ว่าแล้วแต่คนจะจำว่า
ใช่ครับ ใช่
อันไหนเป็นสีไหน
อ่า อ่าทีนี้
จริงตรงนี้ไม่ได้ไม่ต้องยกก็ได้นะก็คือวางที่พื้นแล้วก็เขย่าที่พื้นไป
ขยับพื้นได้ไหม เออ น่าจะดีกว่า
อ่า ก็อายุไม่ใช่น้อยๆกันแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอวเอวพังหมด
<laughs> เขย่าอีกสักรอบนึงนะครับ เพื่อให้น้ำที่เราใส่เมื่อกี้ blend เข้ากับน้ำผึ้ง อ่ะผมว่าน่าจะโอเคแล้ว
โอเค
อ่านี่นะครับคือ Yeast ที่เราใส่ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาฆ่าเชื้อซอง Yeast แล้วก็กรรไกรที่ใช้ตัดซอง Yeast กันก่อนนะครับ นี่คือน้ำยา Starsan ของเรานั่นเอง
อืม
ลงไปเลยนะครับนี่ อ่า
อันนี้คือการปลุก Yeast ใช่ไหมพี่
<laughs> ตื่นลูกตื่นตื่นตื่นเมื่อกี้น้ำผึ้งแล้วแล้ว <laughs> อันนี้คือการปลุก Yeast นะครับ
อันนี้ <laughs> เทคนิคขั้นสุดยอดนะ
ครับอันนี้ไม่ได้เลยนะครับขาดไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราจะหมักกัน
ประมาณสักยี่สิบองศาครับ
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเรายกเข้าตู้เย็นกันเลยเนาะ
โอเค โอ้แข็งแรง
ตู้ไหนพี่ ตอนนี้เราก็เก็บตัวอย่างของน้ำที่เราจะใช้หมักนะครับ เพื่อวัดค่า โอ จี นะครับ หรือเป็นค่า Original Gravity นั่นเองนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ถึงค่าแอลกอฮอล์ในตอนท้ายนั่นเอง
เราใช้
นี่ Refractometer นะครับ ในการวัด
อ่า
Brix อ่าเปิดมาครับผม เก็บตัวอย่างนิดนึงนะครับ ประมาณสัก สองสามหยดนะครับ ค่า Original Gravity ที่เราได้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ห้า <laughs> ครับเชิญครับ
เขย่า ตอนเทยีสต์มือสั่นๆแล้วสักหน่อยเออนี่เป็นแบบนักล่ารางวัลได้รางวัลอะไรมาแล้วบ้าง
อ๋อ ก็รางวัลแรกที่ได้ครับ ก็เป็นรางวัลของงาน East Coast รองชนะเลิศอันดับสองของ American ไอ พี เอ ก็เป็นการแข่งขันของทาง Group B ได้เป็น Sponsor Selection ครับ รางวัลเหรียญทองแดงของ
โอ
ไอ บี เอ ปี สอ้งพันยี่สิบสี่แต่แต่ว่าล่าสุดแอบส่งประกวดไปครับ
ครับ
งานเมไลไทยแลนด์
คิดว่ากว่าจะออกคลิปนี้เราคงรู้ผลแล้วแหละแล้ว
มาคอแห้งพี่ชนแก้ว
อ๋อโอเค คุยยาวไปหน่อย
<laughs>
อยากให้แบงค์อธิบายเกี่ยวกับสุราแช่กับเบียร์
ก็ถ้าถึงจะเรียกว่าเบียร์ได้อะต้องมีวัตถุดิบทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ ก็คือมอลต์
อือฮึ
ฮอป น้ำ แล้วก็ Yeast ก็คือถ้ามี
อ่าฮะ
สี่ อย่างเนี้ย คือเขาจะตีว่านี่คือเบียร์เลย แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาอย่างใดอย่างหนึ่งออกไป มันจะไม่ใช่เบียร์
มันก็จะกลายเป็นสุราแช่
ใช่ครับ
เวลาไปขออนุญาตผลิตก็เป็นในแนวของสุราแช่ที่ไม่ใช่เบียร์การขออนุญาตก็จะง่ายขึ้น
ใช่ สุราแช่ปกติใช่ครับนะครับ
เออเล่าให้ฟังหน่อยที่แบงค์ไปขอ
ก็เริ่มจากการที่เราต้องไปเช็คโซนนิ่งก่อนนะครับ โซนนิ่งคือสมมติว่าเราอยู่ใกล้กับวัด ใกล้กับโรงเรียน
อ่า
ขั้นตอนต่อไปในการขอเนี่ยก็ต้องเตรียมเอกสารให้ครบ เช่น เอกสารขอใบอนุญาตการขอใช้สถานที่ในกรณีที่เราไม่ใช่เป็นเจ้าของสถานที่นั้นๆ แล้วก็ใบนิติบุคคล
ต้องเป็นนิติบุคคลใช่ไหม
ต้องเป็นนิติบุคคลด้วยมัน
แสดงว่าต้องเปิดบริษัทถ้าแบงก์ก็เปิดแล้ว
ใช่ใช่ครับ เขาก็จะนัดวันตรวจโรงเข้ามาดูอะครับ
อ่าต้องเข้ามาตรวจสถานที่
เข้ามาดูสถานที่ ข้อจำกัดต้องแยกออกจากพื้นที่อาศัยชัดเจน
อ่า
ไม่ใช่อยู่ในตัวบ้านต้อง
หลังคาติดกันไม่ได้
เอ่อ ไม่ไม่ควรเป็นหลังคาติดกัน หรือไม่ควรใช้ผนังหรือกำแพงที่แบบ
ร่วมกัน
ร่วมกันคือต้องค่อนข้างแยกออกไปชัดเจนเลย
อ่า อืมอืมอืม
รั้วรอบขอบชิด มีทางเข้าทางออกทางเดียว
อืม
อ๋อ ต้องมี ต้องมีอีกข้อหนึ่งก็คือบำบัดน้ำเสีย
เออเขานี่คือใครล่ะที่มาตรวจ
อ๋อ
<laughs> ลืมถามเขาเขาคือใคร
ครับ ก็คนที่มาตรวจก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของทางสรรพสามิตเลยนะ
อ่าก็คือสัมปทานมิตรพื้นที่นั่นแหละ
อ่า ใช่ สรรพสามิตพื้นที่
อ่าก็ซึ่งซึ่งแต่ละพื้นที่ก็
อาจจะไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน
อาจจะไม่เหมือนกันตอนนี้กำลังดำเนินการสร้างอยู่นะครับ
อ่า
ตอนนี้ก็พอได้รับอนุญาตแล้วก็โอเคเขาบอกว่าสร้างก่อสร้างได้เลย
อ่า
step ถัดไปก็คือพอเราก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ย เรียนเชิญเขามาตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ใจดีด้วย
ใจดีครับ ใจดีเจ้าหน้าที่ดีครับ
อ่า เอ็นดูน้องผมหน่อยนะครับ
<laughs> เจ้าหน้าที่ผมใจดีมากครับ
แสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับผม
โอเค ตอนนี้เรา warp มาอยู่กันที่โรงสุราแช่ของพี่แบงค์นะครับผมก็เดี๋ยวจะให้พี่แบงค์พาชมโรงหน่อยเมื่อกี้เราคุยกันอาจจะมองไม่เห็นภาพเนาะคราวนี้โรงของเราเสร็จแล้วนะครับของพี่แบงค์เสร็จแล้วไม่ใช่ของเรา
อ่าได้ครับ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับผม <laughs> โรงของพี่แบงค์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่แบงค์พาชมโรงหน่อยก็คือข้างหลังเรานี่ก็คือโรงนะ
โอเคครับผมเชิญนะครับ อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้านะครับ
นี่ประตูทางเข้านะครับ
เชิญเลยครับพี่บอย
ครับผม มา
อ่า
นี่คุณคุ้นไหมคุณคุ้นไหม
อันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะครับ เป็นโต๊ะเตรียมอุปกรณ์ เตรียมส่วนผสมต่างๆ ที่เราจะใช้งานอเนกประสงค์ได้
อันนี้ก็คือ
ครับ เป็นถัง Pretainer ถ้าเราทำ mead ให้ซ่าเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะย้ายมาสู่ถังนี้นะครับ แล้วก็เสียภาษีติดสแตมป์ต่อไป ก็คือทำได้ทั้งสองแบบเลย จะกระป๋องก็ได้ จะเป็น keg อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืมอืม
นี่ก็เป็นถังหมัก all order ก็อันนี้ก็เป็นตู้สำหรับใช้ในการหมักนะครับ
ก็คือเอาถังนี่แหละถังออเดอร์นี่แหละ
ใช่ก็เอา all order นี่แหละเข้าไปหมักในนี้
เข้าไปหมักในนี้ก็คือเป็นตู้เย็นที่ควบคุมอุณหภูมิได้เนาะ
นะครับ ใช่ครับ หมักเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาทำซ่าที่ตู้นี้นะครับ
ทำซ่าแสดงว่าข้างๆมี
ใช่
ซี โอ ทู
อ่าใช่ครับ เราก็ใช้
อ่าโอเค
ซีโอ ทู นี่แหละต่อระบบเข้าไปนะครับ พอทำซ่าใน keg เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ค่อยมาบรรจุกระป๋อง
ส่วนอันนี้ก็คือเครื่องบรรจุกระป๋องใช่ไหมแล้วเวลาบรรจุก็
ใช่ครับอันนี้ บรรจุแล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้ปั๊บ
อืม
อ่า แล้วพอเราก็จะกดปุ่มใช่ไหมฮะ น้ำก็จะบรรจุจากก้นกระป๋องจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
อืม
เราก็มาปิดฝาที่เครื่องบรรจุกระป๋องนี้นะครับ
อ่ะฮะ
อ่า แล้วก็ปิดฝาไปแบบนี้ปั๊บ อ่าแล้วก็เข้าไปปึ๊บ
อืม ใส่เข้าไป
แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทครับ
ไม่ธรรมดา
อ่า เรียบร้อยครับผม ก็จะเป็นบรรจุกระป๋องเสร็จแล้ว
นี่ ก็จะได้เครื่องดื่มที่ได้มาตรฐานออกมา
อ่าที่เรา ใช
ในบรร่จุภัณฑ์ที่มิดชิดโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นโรงสุราแช่ขนาดเล็กนะครับไม่เกินห้าแรงม้าก็พามาชมนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะไปเปิดโรงสุราแช่มันก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะครับใช้พื้นที่ไม่เยอะอุปกรณ์ก็ไม่ได้เยอะอ๋อสุดท้ายสุดท้าย
อ่า อ่า
นี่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 
นี่นะครับ
ลืมลืมนี่ต้องรับผิดชอบสังคมด้วยเป็นการ
จะเป็นการบำบัดน้ำเสียก่อนที่เราจะปล่อยน้ำไปสู่ชุมชนต่อไป
โอเคก็ประมาณนี้เนาะใครอยากขออนุญาตทำโรงสุราแช่มั่งก็จะเห็นว่าไม่ยากโอเควันนี้ขอบคุณพี่แบงค์มากที่
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่บอยครับ
พาพาชมโรงนะครับ โอเคครับ ไปกินอะไรนะเครื่องดื่มที่
เดี๋ยวเราไปลองดื่มเครื่องดื่มที่เราชอบกันดีกว่าพี่
เรา โอเค เออว่ะ
ตอนนี้เรายังพูดไม่ได้ใช่ไหม
ไปได้โอเคโอเคไปได้ไปได้โอเค
โอเค
รถอะพอมีแต่ว่ากลิ่นมันไม่พุ่ง ยางแม่งคือน้ำมันท็อปในในในไม่ค่อยมี
นี่ไปเที่ยวกันไม่เคยถ่ายรูปกันสักรูปเลยนะว่า
เออ
จริงไปเขาใหญ่เหมือนไม่ได้ไป ไม่มีรูปเลย
วันทูที่
มา
หนึ่งสองสาม
เย้
เฮียแก้วไม่แตกนะเว้ย ถ้าแตกก็ไม่รู้แล้วนะครับ
หลังจากหมักผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูถังหมักกัน ก็จะเห็นว่าข้างในยีสต์เริ่มทำงานแล้วนะครับ เกิดเป็นฟองคลาวเส้นเกิดขึ้นด้านบนนะครับ ดูดีๆจะเห็นฟองอากาศด้านในนะครับ
หลังจากหมักที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเป็นเวลา สิบสอง วันนะครับ ผมก็ปรับอุณหภูมิลงเป็น สี่ องศา ทำการ cold cast สอง วันนะครับ เดี๋ยวมาดูผลกัน ใส่ปิ้ง ใส่ปิ้งเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะทำการเอาลง keg กันนะครับ เดี๋ยวจะปรับแรงดันของถังหมักอยู่ที่ สิบห้า พี เอส ไอ นะครับ แล้วก็ที่ keg เนี่ยอยู่ที่ ห้า พี เอส ไอ นะครับ แรงดันสูงก็จะผลักไวน์น้ำผึ้งของเราลง keg นั่นเองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างต้องฆ่าเชื้อด้วยน้ำยา Starsan แล้วนะครับผม แล้วก็ใน keg เนี่ยต้องใช้ CO ทู ไล่ออกซิเจนออกก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการออกซิเดชันเนาะ เริ่มย้ายแล้วนะครับ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับผม เนื่องจากว่า mead ของเรายังไม่มีความซ่าเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเอา mead เนี่ยไปอัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เพื่อทำให้เบียร์ซ่า คลิปการทำให้เบียร์ซ่าโดยการอัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ผมเคยทำไว้ให้ดูแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูกันได้ แล้วหลังจากนี้เราก็จะเก็บตัวอย่าง mead นิดหน่อยเพื่อวัดค่า Final Gravity นะครับ เพื่อไปคำนวณหาค่าแอลกอฮอล์ต่อไปครับผม ค่า Final Gravity mead ของเราอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ Original Gravity หรือ โอ จี ของเราอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ห้า นะครับ Final Gravity อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สอง ลบกันแล้วก็คูณด้วย หนึ่งสามหนึ่งจุดสองห้า นะครับ แอลกอฮอล์ที่เราได้อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจอุปกรณ์ที่ผมใช้ในคลิป เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับ จริงๆการทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังมีเบื้องลึกเบื้องหลังอีกเยอะนะครับ ใครต้องการเรียนทำเบียร์แบบจริงจังเนี่ย ก็สามารถมาเรียนกับ Born to Beer Academy ได้นะครับผม ก็จะเปิดทุกเดือนประมาณเดือนละครั้งนะครับ จะสอนแถวถนนสามัคคีนนทบุรีนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาสมัครหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผม โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ